สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวขนมกระดาษเขียนได้กันค่ะ เดี๋ยวเราตัดเลยนะคะ โอเคค่ะ ออกมาแล้วนะคะจะเป็นซองขนมกระดาษนะคะ กับ ปากกาเขียนได้แล้วก็กินได้ค่ะ เรามาแกะขนมกระดาษเลยค่ะ กินวันละแผ่น <laughs> เราเริ่มจากสีเขียวก่อนเลยนะคะ อ่ะ
เป็นไงบ้างคะ
เดี๋ยวดมแป๊บนึง
รสชาติอะไรคะ
ยังไม่ได้กินนะ
เดาๆหน่อยสิคะ
เหมือนจะกับ
กลิ่นมันเป็นไงคะ
ผลไม้รวมอะค่ะ แอปเปิ้ลผลไม้รวมอะไรสักอย่าง เรามา
ค่ะ
ค่ะก็จะมาแกะกันเลยนะคะแล้วแล้วเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะมาวาดรูปค่ะ เดี๋ยววาดรูปเสร็จเรามาดูกันนะคะ นี่คือผลงานที่เราวาดออกมาค่ะ
ตัวอะไรคะเนี่ย
กระต่ายค่ะแต่ว่าหูมันสั้นไปนิดนึงนะคะ เรากินเลยนะคะ กินตรงพระอาทิตย์นะคะ
กัดได้แล้วค่ะไม่มีเขื่อน
<laughs>
<laughs>
กินมันออกอะ เดี๋ยวมัน <laughs> เดาไม่ถูกเลยอะค่ะ
เป็นไงคะรสชาติ
เหมือนผลไม้รวมเหมือนมีแบบ มะกรูด <laughs>
<laughs>
กลิ่นมันคล้ายมากเลยกลิ่นมันไม่เหมือนเรานะคะแต่เคี้ยวไปแบบแบบ เหมือนมากเลยอะค่ะ
มะนาวหรือเปล่าคะ
ไม่
ขอดมหน่อยได้ไหมคะ
นะคะ
กลิ่นผลไม้รวมค่ะ
คล้ายๆกับกลิ่นมะกรูดมะนาวอะไรสักอย่าง
ไปซื้อมาจากที่ไหนคะเนี่ย
เออ
เมื่อไปเที่ยวไหนมาคะถึงได้ซื้อขนมกระดาษมา
ไปเออ ตลาดไปเลียบด่วนมาค่ะ
อ๋อ อุ้ย ไม่มีเขื่อนกัดไม่ขาดเลย
<laughs> ดูสิคะเลอะเลยค่ะ
<laughs> โอเคโอเคพอละค่ะเอาไว้คราวหน้ามารีวิวให้เพื่อนๆดูใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย